มื้อหาเงินในมื้อละ
นั่งอยู่เฮือนก็มีคนเอาเงินมาให้เป็น
4,000 5,000เนาะ มื้อหาเงินในมื้อละ
นั่งอยู่เฮือนก็มีคนเอาเงินมาให้เป็น
4,000 5,000เนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะค่ะ
ได้เนาะก็ท่านในสามตัว
คุณแม่ สวัสดีคุณแม่ค่ะ
จ้า
คุณแม่สอนเพิ่นกับฟันแม่นนะครับ
จ้า
ค่ะ
โตเดียวบ่เคยผ่าที่เพิ่นบอกจังไหนเก่าก็มาตอนนั้นเนาะแม่เนาะ
เอาบ่ บ่
เป๊ะเลย
โอ้ แสดงว่าเคยมาติดตามตัวเลขกับคุณแม่มันบอบุญธรรม
เพิ่นมาบ่เพิ่นมาบ่ทำบ่เทื่อ
อ๋อ บุญธรรมมาติดตามนะคะ พี่น้องขออนุญาตมาทางนี้ จะได้โอ้ยแม่นั่งได้บ่นี่
ได้ มันลุกหน้าลุกหลัง
โอ้จ้าจ้าจ้าอ้าบ่เป็นหยัง ได้แล้ว โอ้ ซ่อนกล่องเพิ่นแม่
อืม อืม
หนูได้หมอกตั้งหนูก็เลยอยากมาตั้ง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชม
อืม
สบายดีแม่ นี่แม่อายุเท่าไหร่ค่ะ
78บ่ทันเต็มดอก
เอา อีแม่ 78อยู่บ้าน77คุณยายนี่77กินข้าวแซ่บอยู่บ่แม่
78บ่ หาแซ่บหาบ่
โอ้
มื้อนี้แซ่บหลายมื้อนี้
แน่
บ่
กินซุปเห็ดขาวก็เลย
มัน
มื้อนี้แซ่บหลาย
แซ่บ
โอ้บ่เป็นตาแซ่บน้ำลายไหลแท้ ซุปเห็ดขาวว่าซั่น
มันฝันดีบ่ที่เขาเลยแสบ <laughs>
จะว่าก็ถามมันงวดก่อน
ครับ
ค่ะ
มันก็ได้ออก94
หมดก่อนฝันว่าจะได้
ครับ
โอ้ยเต็ม
ก็แม่
แสดงว่าตีบ่ถือบ่ครับ
ตีว่าสิ
อืม
งวดนี้น่ะเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้กินตีกุ้มข้าวเบิดคืนมันเป็นหยัง
ค่ะ
ใช่บ่ครับแม่
ตีกุ้มข้าว
ตีกลุ่มเขา
เออข้าวกุ้ม
ได้ฟาดเขานั่นบ่
เออได้ฟาดข้าวเต็
อืม
มข้าวเต็มลานอยู่
นั่นน่ะคนจะมีโชคฝัน
ค่ะ
ข้าว
ใดได้เข้าได้น้ำ
ข้าวเต็มลานอยู่ก็ยังว่าจะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ไปพี่ตีว่าอีหยัง ซั่นเด้อยู่นี่
ค่ะ
บ่แม่นธรรมดาจักเม็ด
ฮะ เขามันเก่าบ่แม่
จักแหล้ว แต่ว่าฝันเห็นอีแม่อยู่เดะ
แม่
ค่ะ
เพิ่นอายุเท่าใด
อีแม่เพิ่นเจ็ดอีแม่เพิ่น85
85ปี
เพิ่นตายเพิ่นก็เลขเพิ่นก็ออกพอดี
อ๋อเพิ่นเสียก็อายุ80กว่าบ่แม่
85 พอดีตายเพิ่นก็เลขก็ออก85
อ๋อ อืม
แต่เมื่อคืนฝันว่า
ฝันว่าได้ฟาดเข้ากุ้มข้าว ข้อยยังจำบ่ได้คันตีกุ้มข้าวข้อยฝันเรื่อยๆอยู่เดะ
อืม ได้ลงแขกฟาดเขานั่นบ่ครับอืมครับ
กุ้มข้าวนี่เต็มลานเต็มบักคักบักแหน่หลายบักคักบักแหน่
ค่ะ
คนนี่หลายคักแมันบ่
อืม
ครับ
บ่คนบ่หลายแต่ว่ากุ้มข้าวหลาย
โอ้กองเขาใหญ่จังซั่น
กองข้าวมันหลายเต็มลานหลายบัก้คักบักแหน่นี่
โอ กองเขาใหญ่นะครับ
กองเขาหลายเลยแม่นบ่แม่ฝันแบบนี้สิมีโชคบ่แม่
จัก แม่ก็บ่รู้
ค่ะ
ให้ตีเอาเนาะแม่เนาะ
แม่สอนฝันแม่นนะคะ ฝัน เห็นกองเขาบักใหญ่พี่น้อง หรือว่าเลขที่แม่สอนมักสีเขาบ่มีตัวมักบ่แม่
หืม
มีตัวมักบ่ค่ะ
โอ้ยจังว่าว่าอยู่นี่ล่ะจักคิดจังไดคิดก็บ่ออกเอาโลด
ค่ะ
คิดอยู่นั่นคือมักอยู่นั่นเนาะเก่าก็ได้แต่ว่ามันสิเข้าให้บ่
ครับ เก้ายังแม่
อ๋อ
มาเก้ากับเจ็ดนี่ล่ะ
97
มักเก้ากับเจ็ด
คิดว่าสิซื้อ7887เลขเดียวนี่
อ๋อแม่มัก 7887 อืม
79อีกไปจังซี่แหละ
ค่ะ
คิดว่า
7879ครับ
คิดว่าอยู่อย่างนี้คิดไป
78 79 โอ้79นี่เป็นเลขของไอ้หลวงปู่ศิลาได้แม่เนาะ
จักแล้วก็บ่รู้
เขาเจ้าโซกันอยู่ได้เนาะวะนะคะ โอ้ยแม่มีของดีพร้อมเด้อใส่แม่โชว์กันด้วยแม่
นี่ล่ะมัก
โอ้ของดีบ่แม่นของปู่ศิลาบ่นี่
จ้ะ
นั่นเห็นบ่
หลานเอาไปสิถูกเลขปัดซุคนเลยซุมลูก
ฮะ
ครับ
ซุมเต้า
เป็นไดเป็นไดเจตังโซ่ใส่กันก็นะเพิ่นเห็นบ่
ซุมลูก ซุมลูกซุมเต้านี่
คนสิหมานเนาะแม่เนาะหมานเด้อพี่น้องเด้อ
เขาเอาไปอีหลาลูกสาวหลาอยู่เมืองกสิณบ่เคยถูกเลขจักเทื่อเอาไปใส่ถูกเลขสอง
นั่น
ครับอืม
งวดเรียงกันเลย
นั่น
แขนกำไลนี่บ่ครับ
จ้านี่
ผมลืมผมมาถอดไปอาบน้ำลืมใส่มา <laughs> ครับ
กำไรหินหยกนำโชค เจ้าบ่มีโชคดอกมื้อนี้ข่อยสิมีโชคกับอีแม่ <laughs>
ก็จังว่าอันลูกเต้าผู้ใดเอาไปจังว่าอีหลามันว้ายแม่หนูบ่เคยถูกเลขจักเทื่อ
ครับ
หนูเอากำไลปู่มาใส่จั่งใดถูกเลขสองงวดเรียงกันว่า
ครับอืมเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะ
เอาพี่น้องผู้ใดสนใจทักมาเด้อเดี๋ยวแอดจะแบ่งปันให้ FC นะคะ
ถูกเบิดทุกคนทุกคนผู้ใดเอากำไลเราไปซื้อ
ผู้ใดใส่ถึกหมด นะคะ
หลานน่ะถูกเบิดทุกคนเลยก็ยังว่า
อันนี้นะคะท่านผู้ชมจะเป็นกำไรของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ
อีนางหลาอยู่กสิณอีมันเฮ็ดเล็บนี่ก็แฮ่ง
ครับ
จ้ะ
ถูกแต่งวดละ200 200 4 งวดเรียงกันเลย
ครับ
จ้ะแม่
งวดนี้เพิ่นได้มาบ่
เพราะว่า
เอากำไลไปใส่จักบ่ได้ถามหลานมัน
บ่ครับ
เบอร์โทรเขาบ่มี
เพิ่นมีของดีเนาะแม่เนาะเพิ่นเลยเอาโชคมาให้เนาะ
อืม
อันคนเข้าร้านก็บ่ขาด
ค่ะ
จักมื้อหาเงินได้มื้อละ
โอ้นั่งอยู่เฮือนก็มีคนเอาเงินมาให้เป็นสร้างแม่นบ่แม่
4,000 5,000เนาะ มันเข้าไปมันเป็นเล็บมันเฮ็ดเล็บมันช่วงคือคนเสริมสวย
เพ้นเล็บเพ้นเล็บเป็นช่างทำเล็บ
แต่แขนกำไลนะมีโชคเลย
แต่ ต่อขนตาแล้วก็เฮ็ดซุแนว
ครับ
จ้ะแม่
คนบ่ขาดร้านจักเทื่อ
อืม
แต่พัดเอากำไลไป
ตั้งแต่บูชา กำไลมาเนี่ย
จ้ะ
ป๊าดกำไลหลวงปู่ศิลา
แต่ก่อนก็มีอยู่บ่หลายปานนี้บ่ค่ะแม่
มีอยู่หั่นบ่หลายเทื่อละ5-6คนไปจังซี้เทื่อละ2-3คนไปซื่อ
ค่ะ บัดนี้
ครับ
บัดไว้เตอ
จนเมื่อยบ่
เอาไปใส่นี่เดี๋ยวนี้จนได้จ้างลูกน้องมันหลายๆ
ค่ะแม่โอ
อืม้
คนลังเข้าร้านนี่
ใน
ค่ะ
โอ้ยจนมันเมื่อยแอกแหลก
ได้ของดีติดตัวไปพี่น้องอย่าว่าเด้อพี่น้องผู้ใดได้ไปก็จะมีโชคลาภเนาะแม่เนาะ
มาออกข้อบนหวยซุ่มลูกซุ่มหลานนี่แหมสมาเราก็สมาดีแท้
ปู่เพิ่นคือซอยแท้สิเนาะ
ว่าอั่นตัวเขาอั่นทั้งเขาก็ได้หนังสือเนาะ
ค่ะ
แม่เพิ่นบ่ได้หนังสือมาเขียนแม่ก็นบก็ไหว้ไปธรรมดา
โอ้อีแม่ตะพัด <laughs> ตะพัดอีแม่แขนนี่ฝันดีได้ตัวเลขงั้นวะ
ฝันดี <laughs> ฝันว่าได้ตีได้กองเขาใหญ่
ฝัน เอาเพิ่นฝัน ดีอยู่จังว่ามามาตีเอาบ่เป็นยามใดก็ได้จัก
ครับ
ค่ะ
มันเป็นจังไดตีบ่เป็นหยังว่า
เอาง่ายๆซะคัน
กองเขานี่จักกองแม่กองเดียวบ่
มันบ่แม่นกองเดียวได้อ้อมลานอยู่โลด
โอ้เขาครับ
ตั้งแต่กองตั้งแต่เม็ดข้าวนั่นก็เต็มลานอยู่กองข้าวนั่นก็อ้อมลานอยู่โลด
ครับ
กองเขาอ้อมล้าน
อืม
เต็มล้านเลยนะคะ
เลยเต็มเลย
ค่ะแม่
จะว่าหูเมื่อขึ้นป๊าดกูก็สมาได้ กองข้าวใหญ่แต่กูก็สมา กูสิตีว่าจั่งใดเนาะนี่กูเห็นกองข้าวยามใดก็ได้กูก็สมาตีบ่เป็นแต่ว่า
ครับ
เอา
ตื่นขึ้นมาว่าให้เจ้าของน่ะ
บ่ทันได้ตีมันบ่นี่
กอง กองเข่ากองก็ต้องเก้า
กองก็เป็นเก้า
มันก็สิไปจั่งซั้น
เนี่
ครับ
ตั่ว
ยแอดมินตีแล้วอีแม่บ่ทันได้ตีอยู่อีแม่ตีตัวใดค่ะ
อือ <laughs> ก็จั่งว่าคิดมักอันนี้ล่ะคิดว่า 7
คิดมาเจ็ด
8 7 9นี่ล่ะอืม
เก้า เจ็ดแปดนะครับเนาะ
จ้ะอืม
แสดงว่าถ้าฝันเห็นเขาอีแม่ก็อาจจะคิดว่าเป็นเก้าอยู่แล้ว มักเก้าพร้อม
เอาพื้นกับกินบักเขียบแต่ว่ามันได้กินแล้วนะมันออกไปแล้วว่างั้นแต่ว่าบัดนี้บัดนี้มันเห็นกองข้าวอีกจั่งซี้นะบัดนี้
อื ม งวดที่แล้วบ่ได้ฝันบักกินบักเขียบอืม
จ้ะขึ้นกินแต่บักเขียบกูฝันว่ากูได้กินบักเขียบยามใดนี่
งวดที่แล้วฝันเขาบ่
บ่
อืม
กูฝันว่ากูได้กินบักเขียบที่แต่เก่ามันออก78นะพะนะมันเลยเอาหกมากะขันซะ
โอ้ โอ้
อืม
บ่แน่ครับ มันอาจจะมา
อืม
มาผันมาออก
งวดนี้ก็ได้
จั่งว่าว่าน่ะ
ครับ
6776เนาะแม่เนาะ
อืม แม่ก็เลยโอ้
มันก็คนละโตได้แม่เมื่อกี้มันก็ 67
ก็เลยมา ฝันเห็นกองข้าว ข้าวมันก็เป็นเก้าแล้วก็คิดอยู่ในใจอยู่
ครับ
ค่ะ
หลายบักคักบักแน่ข้าว
อืม
79 78 แม่ตีให้
สิว่ากูเป็นซื้อกูสิก็สิซื้อ79 78ไปนี่แหละว่าซั่นว่า
ซื้อตัวใดก็แม่
ว่าสิซื้อนี่ล่ะ78 79ไปนี่
ค่ะ
78 79
ค่ะคุณแม่ที่ซื้อนะคะ 78กับ 79
แต่ความฝันแม่บ่ตีบ่ครับ
หึตีว่าจั่งใดล่ะลูก
เขา
กันนี่แล้วเพิ่นตี
เก้า
เออก็นี่ก็เก้าไว้นี่แหละเนาะ
ให้แล้วแม่ อ้าวแอดมินนี่ก็เพิ่นตีเลยเด้
97 นี่บ่ครับ
อืม
78 79แล้วก็ยังว่าอั่นเขานี่เป็น
อืม
แต่ว่าก็เห็น
เก้า
79 78
แม่อยู่เห็น
ค่ะ
ก็เห็นแม่อยู่ก็เห็นแม่ยามใดก็บ่หนีดอกเก้าน่ะ
อืมเพราะว่าเราเป็นผู้เฒ่าก็เลยต้องมีเก้า
อืม อืม
ฝันเห็นเขาก็เป็นเก้าคุณแม่ว่าแม่นบ่บุญธรรม
เก้ากับ79
อืม
ค่ะ
คันก็ส่องบ่เห็นเนาะคันบ่ถูกบ่หยังก็อย่าว่าให้กัน
ครับ ครับ มันเป็นความฝันนะครับเนาะ
<laughs> มันก็เออ อืมความฝัน
แม่ฝันอยู่ไสฝันอยู่เรือนเฮานี่บ่ครับ
ฝันอยู่นี่แหละ
อืม
อืม
บ้านเลขที่เท่าใดแม่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่นั่นดิ
บ้านเลขที่
สาม
20
320
320บ้านเลขที่ 320
320 แม่ฝันอยู่บ้านนี่เนาะครับเนาะ
จ้า
คุณแม่ชอบ79แล้วก็78อายุคุณแม่78ป่ะแม่
จ้า
นี่แม่78นั่น
แล้วก็ฝันเกี่ยวเรือนหลังนั้นนำพร้อมนะนี่จังจอกนะ
ครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่มันก็76ฝันว่าไปเอาอิหยังนำกันว่าซั่นมันนั่นหอบเอาว่าซั่นงว
76 นี่นะ 79 มันอาจจะเป็น 76ก็ได้แม่
ดว่างหันวันของงวดว่างหัน
ครับ
อ๋องวดเมื่อกี้
เออฝันเกี่ยวมันอยู่หั่นบ่ได้ถาม
อืม
แม่โอ้แสดงว่างวดที่แล้วนี่ถ้าฝันน่ะถ้าถามนี่คือมันออกอัน67แม่นบ่
อืม เออก็นั่นล่ะ มันคันได้ถามเลาก็สิใครอยู่บ้านเลขที่แล้วก็67พอดีนะ
แน่ พี่น้อง เสียดายเนาะแม่เนาะ
อืมเสียดายก็ยังว่า
แสดงว่างวดที่แล้วฝันนี่ได้67 งวดนี้เอาตัวนี้พี่น้อง
ตามบ้านเลขที่ตัวนี้ละ320เพื่อมันออกบ้านเลขที่เนาะแม่เนาะ
79
อืม
79นี่เป็นตัวเลขที่คุณแม่ชอบนะคะแล้วก็ตีความฝันมาตามนี้ส่วน78จะเป็นอายุ
อืม 79 78นี่ล่ะ
ส่วน320นี่จะเป็นบ้านเลขที่เนาะแม่เนาะ
อ่า
ผู้ใดสนใจกันนะครับ
อืม
บูชาวัตถุ ID นะครับ ID
2 จุด S เล็กตัว S เล็ก ตัว T
FT 3251ผู้ใดอยากได้วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลา
ข้อยคิดเห็นหน้าเจ้าอยู่ ข้อยคิดเห็นหน้าเจ้าอยู่งวดใดเนาะ
นะ
งวดมันออก ตัวใดก็แล้วฝาก67ไปนั่น
ค่ะ
คิดเห็นคือบ่เห็นเลขบ่ถูกบ่มา
คือบ่มาบ่
ผมนะส่องเบิ่งอยู่
บ่
ส่องเบิ่งแม่อยู่ แม่มันนอนอยู่ในบ้านบ่กล้าปลุก
ว่า อื
มาอยู่ได้แม่แต่ว่าบ่เห็นไผอยู่หน้าบ้าน
ม บ่ อื
ก็เลยเกรงใจเลยบ่กล้า
ม แม่ย้านแม่อยู่ผู้เดียว
นั่นแล้ว
ครับ
มื้อนี้ก็หลานมื้อนี้ก็ลูกบ่อยู่เด้มื้อนี้ก็ได้ก็ไปหาหมอเบิดมื้อแลงมันก็ยังสิได้มา
ก็เลย
อืม
ค่ะเอาพี่น้องสำหรับตัวเลขตามแนวทางนี้เด้อพี่น้องค่ะ
แม่แข็งแรงอยู่อันเนี้ย
แม่แข็งแรงอยู่นะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะ
เป็นแนวทางความฝันของคุณแม่สอนนะครับ
คุณแม่สอนเนาะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่หน่อยนะคะเป็นความฝันเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาคุณแม่ฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ก็จะเป็น67นะแม่เนาะ
จ้า
เป็นล้านบ่แม่
อืมบ่
เป็น
คนชาวบ้านนี่ล่ะ
อ๋อไทยบ้านเดียวกันนี่ละฝันเห็นเพิ่นออก
อืมนี่ เรือนฝากหลังนี่ไปอีกน่ะ
จ้าออกบ้านเลขที่ 67พอืดีเลย
อืม อ ม จ้า
สำหรับงวดนี้คุณแม่ก็ฝันอีกนะคะฝันเกี่ยวกับข้าวนะคะสำหรับตัวเลขคุณแม่ว่าชอบเลข9คิดว่างวดนี้จะมี79ส่วน78จะเป็นอายุ320จะเป็นบ้านเลขที่นะคะแม่นบ่แม่
จ้า อืม จ้า
ค่ะ
ผู้ใดอยากบูชาวัตถุมงคลของปู่ศิลานะครับบ่ว่าจะเป็นกำไลคือแม่นะครับ
อืม อืม
หรือว่าจะเป็นเหรียญนะครับกระทักทาย add ไลน์มาได้นะครับที่ ID Line ST 3251นะครับ ขอบคุณในไลน์แม่
จ้าจ้
จ้าขอบคุณค่
ครับ
า
ขอให้คุณแม่
ะ ตะกรุดเหล็กไหลนะคะสามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก3251เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะดวงไม่ดีดวงตกสามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก3251นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆสวัสดีค่ะ